นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนละนอนลงนอนลงนอนลงเด้อนอนลงนิ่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 ง นิ่ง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 
กระจายหมดเลย
ข้าวโพด กินทีกระจายหมดเลยนี่ไงนี่อ่ะแม่ช่วยปอกข้าวโพดให้กับมหาเฮงนะ โอ้ทุกคน ข้าวโพดสวยๆเลยนะคะให้กับมหาเฮงนะคะ อร่อย อร่อยเนาะ เดี๋ยวแม่ช่วยปอกอ่ะ ช่วยมหาเฮงปอกดีกว่า หนังเลยแล้วกัน อ่ะนี่ไง มีมหาเฮงก็ รู้สึกอบอุ่นดีใจนะคะทุกคนไม่เหงาด้วย นี่ไงนี่ไงอ่ะ นี่โอ้ ดูเขาปอกเขาเอาคางด้วยเอาคางอ่ะหักเอา แข็งแรงเนาะโอ้โห นี่ วันนี้ฝนตกค่ะทุกคนบรรยากาศดีดีนะคะนี่ฟ้ามืดตึ๊บเลยทุกคนดู
เสียง
โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว ไม่ทันใจเลย อันนี้อันนี้อ่ะ แกะไม่ทันมหาเฮงแล้วค่ะตัวนี้ทุกคน มหาเฮงชอบกินข้าวโพดใช่ไหมโอ้ เอา กินไม่ทันเลยโอ้ยแกะไม่ทันคนกินนะคะเนี่ย เอา วันนี้ฝนตกฟ้าร้องนะคะทุกคน ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศดีดีนะคะ โอ้ปิดฟิล์ม อันนี้อ่ะ ปิดฟิล์มอะไรนี่ ฮะ อะไรตัวเล็ก
แข่งตัวเล็กแข่งตัวใหญ่
จะเอ จะอา จะเอ อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า จะเอ อยู่นี่จ้า
เอาไว้แต่ไม่กิน
อยู่นี่จ้า เขาเหน็บไว้ตรงนี้ด้วยนะ ดูเขาเหน็บ
ข้าวโพด
ข้าวโพดเอาไว้ จ้าจ้าจ้า แม่ปอกให้ก่อนนะผมช่วยปอกให้นี่ไง โอ้ตั้งเยอะตั้งแยะเลย แต่เยอะแยะเลย
โอ้กินละสามฝักเลยเหรอ
อ๋อ
สี่ไปเลย
เลย
กินได้หรือเปล่า
จะกินได้ไหมกินได้หรือเปล่า จะเอ จะอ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 า
จะหนีไหม
ครับอร่อยครับ
โอ้ยัดที่ได้ที่ร้าน
อร่อยเนาะครับผมพี่เฮงอร่อยเนาะครับ ทุกคนคะแม่หญิงก็เลี้ยงช้างแบบมีความสุขนะคะ ทุกคนแล้วก็บางครั้งอ่ะการเลี้ยงช้างอาจจะมีอุบัติเหตุบ้างเล็กน้อยนะคะด้วยความที่เรารักเราหลงหวงเขานะคะ ก็ต้องมีเจ็บตัวบ้างเป็นธรรมดานะคะ ถึงอย่างไรแม่หญิงก็จะรักษาชีวิตแม่หญิงไว้ให้นานที่สุดนะคะ ทุกคนจ๋า ก็วันนี้ก็ได้เอาข้าวโพดมาหาให้มหาเฮงแล้วนะคะ ก็ทุกคนที่ดูคลิปนะคะ ก็เห็นน้องช้างกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ